พ่อขอเทสเองเลย
ไอ้ปุ่มข้างนี่เวลาตัดเราก็ต้องกดไว้อย่างนี้
แม่ปล่อยก็ได้ครับพ่อ นี่ ติดดินกันไปเลย เอาติดดินกันไปเลยครับวันนี้ โหดกว่าอีกอะ อันนี้เอาขุดดินเลย
แรงด้วย
โอ้โห
74
74นี่เป็นไงล่ะ อายเลย นี่มีเทคนิคมาฝากด้วยนะต้องตัดสองรอบ
คือเครื่องอะเอาไหวแต่ว่า
ตัดครึ่งก่อน อ๋อ
มันจะหนักแรงคนเนี่ยต้องอย่างเดียว
เป็นไงพ่อ
ยาหนาก็ได้
ใช้ได้กำลังเหลือเฟือ
เยี่ยมไหมทำมือหน่อยนี่
นี่เป็นไงล่ะเยี่ยม นี่ดู
ลองแย่ไปในยาหนามันไม่ติดใช้ได้
แล้วก็ไม่ดับไม่
มัน
รอบได้
ไม่ติดใช้ได้ยาหนาก็ใช้ได้
แล้ววันนี้ต้องซื้อกลับบ้านไหมเนี่ย
นะว่าจะขอ
แล้วได้
ไม่ใช่ต้องซื้อกลับบ้านไหม
ซื้อสักสองเครื่อง
แล้วจัดไปเลย
อ๋อถูกใจ